วันที่ยี่สิบห้าวันคริสต์มาสครับ พี่การเอาอะไรไปเช็ดขี้หมาตรงนี้ด้วย หมานี่ของนางบุญโฮมเขา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับวันนี้ คึกคักเป็นพิเศษทั้งหมู่บ้านเพราะว่าจะมีกีฬาหมู่บ้านแล้วก็ nangnaree จะไปเต้นบาสโลบนะครับตอนนี้เต้นกันน่าจะถึงร้อยมั้งกำลังเตรียมตัวอยู่ เดี๋ยวไปดู nangnaree ว่าเขาเตรียมตัวอะไรบ้างครับ ผมนั่งทำงานข้างในแล้วก็กำลังจะชงกาแฟ
ไปกันเลย
นี่ รอแป๊บนึงครับกาแฟ
ก็ตอนไปโรงเรียนนะ
ว้าวนี่ครับชุด nangnaree สวยงามแท้นะงามแท้งามว่า ว้าว
เออตัวรู้สึกว่าผอมลงแล้วตัวต้องหุ่นหันหรือว่าหุ่นนี้มัน
อ๋อธรรมดาปกตินี่แหละ
ว่า
อืม สวัสดีครับคุณที่สวัสดีครับ ผมชื่อเก็บภูมิ ปั้นมณี พูดภาษาลาวได้ <laughs> เฮ้
เก็บภูมิเที่ยวสะ ข้างบนเหนื่อยข้างล่างมัน จะบอกเขานะมีสามอย่างคนคน
เวอร์แล้วเจ้านี้ไปอายว่าเจ้าเวอร์นี่แหละ
เห็นไหมฮอลลีวูดเขาถ่ายทำงี้แหละฮอลลีวูด
เดี๋ยวนะจ๊ะ อ๋อมาตั้งขบวนลุมพี่น่ะ อ๋อดีดีดีอยู่ทางหน้าเลย
โอ้สวยนะ
ตั้งบ้านเท่าผู้เตอะ สวยสำหรับเจ้าหรือเปล่า
ยังไม่ยังไม่ตี แม่หลวงเดี๋ยวกำลังจะไปเต้นบาสโลบเหมือนกัน
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
เก็บเก็บ แจ็คตึงแจ็คตึงครับ ยังไม่เริ่มครับก็รออีกโรงเรียนหนึ่งผมอุ้มจนหนักมากผมก็เลย เดินกลับมาก่อนนะครับ การแต่งกายของแต่ละ โอ้นี่เป็นทหารเรือครับ ทุ่งซางดงหลวง
อันเจ้าเขาหน้าปีเลยตอง
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮือฮือ ฮือฮือ ฮือ อุ้ย อุ้ย หนึ่งสองสาม เอาผ่านไปรู้นิดเดียวครับ ปอปอเราไปหนักโอ้ยอุ้มเป็นชั่วโมง เอาแผล พามันไปบ้างผมหนักแล้ว ครับสาวๆพร้อมที่จะไปเต้นบาสโลบแล้วครับนี่คือชุดเล่นบาสโลบนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
หนาวหนาวหนาวมาอยู่ทางนี้
มานะมานะเข้าไปมานะเข้าไป
ตรงนี้
เย้
อ่างอ่างอ่างดู อ่างยิ้มสวยๆ งามแท้งามว่าแน่ น้อยนี่โดนส้มเลยงามแท้งามว่าน้อย พ่อมันใหญ่ไก่ งามแท้งามว่า
และกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนายสมบัติวรพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านศรีดอนชัยได้ปฏิบัติหน้าที่ประธานศูนย์เครือข่ายการศึกษาตำบลศรีดอนชัยได้กล่าวรายงานการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนและประชาชน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยสองเพื่อให้นักเรียน และประชาชนได้แสดงออกซึ่งทักษะความสามารถด้านกีฬา
ในการโรงเรียนคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภา เทศบาลตำบลศรีดอนชัย ผู้นำชุมชนสมาชิกตำรวจบ้านอาสาสมัคร ป้องกันภัยบางส่วนผู้นำอสม กลุ่มพัฒนาสตรี และพี่น้องประชาชน บางส่วนนะครับจำนวน สี่สิบ คนจะได้ไปกราบพระบรมศพ รัชกาลที่เก้าณพระบรมมหาราชวัง ในช่วงนี้ก็อาจจะ ก็ขอให้พี่น้องได้แข่งขันกีฬาอย่างน้ำใจนักกีฬาปฏิบัติตามกฎของหมู่บ้านกฎของตำบลข้อตกลงของฝ่ายปกครอง
แม่วงชัยนะครับปัจจุบันก็กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนบ้านปากอิงตำบลศรีดอนชัยของเรานี่เองนะครับซึ่งมีผลงานด้านแล้วก็สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเชียงของวิทยาคมเช่นกันหลังจากนั้นก็ได้ไปศึกษาสำเร็จ ได้ไปสำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากสถาบันมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนเชียงของวิทยาคม และล่าสุดได้เป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลตำบลศรีดอนชัยได้ทำการแข่งขันฝึกสอนหรือผู้ควบคุมวงโดย คุณครูพลชัย ร่มพนาธรรมนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ <laughs> คุณครูตัวเล็กของนักเรียนด้วยนะครับ สวยงามมากครับสีม่วงขาวนะครับซึ่งเป็นสีประจำของโรงเรียนเชียงของวิทยาคมนะ ก็ทุกครั้งนะครับเกือบทุกครั้งที่โรงเรียนในศูนย์เครือข่ายการศึกษาของโรงเรียนตำบลในตำบลศรีดอนชัยของเราได้เป็นเจ้าภาพก็ได้รับความร่วมมือจากวงโยธวาทิตจากโรงเรียนเชียงของวิทยาคม เป็นอย่างดีเรื่อยมานะครับเช่นกันนะปีนี้ก็เหมือนกันนะครับ
สำหรับขบวนแรกนะคะที่จะ ทำการเคารพท่านประธานนะคะโรงเรียนชุมชนบ้านศรีดอนชัยนะคะตามประวัติของโรงเรียนโดยสังเขปโรงเรียนชุมชนบ้านศรีดอนชัยตั้งอยู่บ้านเลขที่หนึ่งแปดเก้าบ้านศรีชัยมงคลหมู่สิบสี่ตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเด็กหญิงทานเพชรวงชัยหมายที่ห้าเด็กหญิงกาญจนาวงชัย ผู้ถือป้ายโรงเรียนได้แก่เด็กหญิงสุธามาศวงชัยและเด็กหญิง ธิดาภาวงชัย
ขณะนี้ครับขบวนของ โรงเรียนชุมชนศรีดอนชัยกำลัง ผ่านหน้าประธานในพิธีนะครับ ดูไม่ทัน อันนี้น่าจะเป็นคำขวัญของหมู่บ้านนะครับ สีประจำโรงเรียนก็ สีเหลืองนะครับ สีขาว ของเป็นนะครับแล้วก็ สีเหลืองมา ติดตามมาด้วย โรงเรียนบ้านเปียกนะครับ มีคุณธรรมกิจกรรมเด่น จำนวนนักเรียนชายสามสิบหกคนนักเรียนหญิงสิบแปดคนรวมห้าสิบสี่คน มีครูจำนวน
ไฟฟ้า สี่จำนวนหนึ่งคนนะคะเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นป หก นะคะจำนวนนักเรียนทั้งหมดห้าสิบห้าคนเขตบริการของโรงเรียนบ้านทุ่งซางดงหลวงมีอยู่สองหมู่บ้านนะคะบ้านทุ่งซางหมู่สี่และบ้านดงหลวงหมู่แปดสีประจำโรงเรียนได้แก่สีเขียวขาวคำขวัญของโรงเรียนเรียนดีมี
ทำเองชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเขตบริการของโรงเรียนจำนวนเจ็ดหมู่บ้าน สองตำบลคือตำบลศรีดอนชัยและตำบลห้วยซ้อ จำนวนบุคลากรสี่สิบคนจำนวนนักเรียนหนึ่งร้อยสามคนสีประจำโรงเรียนสีม่วงขาวชื่อบริหารคณะ คุณยานักเกียรติทุกหาโรงเรียนนะครับ ครับทางโรงเรียนบ้านที่ นะครับ นาย ท่านผู้ชม ปังสักดี นะครับ เด็กหญิง นายจราวันปังชัยเด็กหญิงนึกธิดาผาลินเด็กหญิงจารุวัฒน์ปันปังชัย เด็กหญิงทันนกบุรีเด็กหญิงวิไลลักษณ์ แสงหาเด็กหญิงฤดีดวงชัย ผู้ถือป้ายเด็กหญิงที่ติพรบุญแก้ว
ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ขอเชิญตัวแทนนะครับเยาวชนนะครับ
จะแสดงบาสโลบนะครับเรียนเชิญได้เลยครับพร้อมยังครับ อ๋อถ้าอ่า
หมู่สิบหกบ้านปากอิงล่าง การแสดงในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลศรีดอนชัยเป็นผู้สนับสนุนเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท การแสดงครั้งนี้ฝึกสอนโดย
ส่งเสริมสุขภาพตำบลดงหลวงนะครับรวมกันของสี่หมู่บ้าน
อ่าก็ซึ่งประกอบด้วยหมู่สองบ้านปากอิงหมู่สี่บ้านทุ่งซางหมู่แปดบ้านดงหลวงและหมู่สิบหกบ้านปากอิงล่าง การแสดงในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลศรีดอนชัยเป็นผู้สนับสนุนเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท การแสดงครั้งนี้ฝึกสอนโดยนายวิจิตรศรีมา
สำหรับท่านผู้ชมอยากจะเต้น ออกกำลังกายด้วยก็ได้นะครับเต้นอยู่ข้างนอก <laughs> ถือเป็นการออกกำลังกายด้วยนะครับ สำหรับของแม่บ้านบ้านปากอิงโดยเฉพาะเลยนะครับ <laughs> อาจจะมีด้วยกันอยู่สามเพลงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับพ่อแม่พี่น้องอยากจะเต้นด้วยก็เต้นเลยนะครับ เต้นตามได้เป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะครับ
ได้ยินข่าวข่าวว่าเขาสิมา มันเจ้า ฟังเสียงคน เขาเอา แม่เจ้าอีนี่สันบอ ผู้สาวของอาย สิไปมันกับสายรูปรอ มันแม่นอีหลีบ่น้อ อายอยากหน้าเจ้าเบิ่งแน่ ย่างไปใส่ ผู้ใดเขาก็เว้าพื้น ว่าแล้ว มือ สร้างชื่อเจ้าที่เปลี่ยนแปลง หากมันผู้เบา ที่เจ้าหากเขาคักแน่ อายคงหมดหวังแท้ เป็นผู้แพ้อย่าที่มีเงิน
เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับน่ารัก
ยอมอายยอมเพื่อน้อ
เต้นตามเล่นถึงจะสนุกจริงนะครับ
งคนนี้ แต่งกับเศรษฐี ผู้ดีมีคนสรรเสริญ อยู่กินกับเขา เด้อเจ้าอายบ่หัวเกิน อายจนคน บ่มีเงิน เชิญเจ้าสาผู้มา อายขอไว้พร ให้น้องนั้นมีความสุข อายมีคนสุข บ่หันสิหักเจ้าไว้ ส่วนแดนมันเขา เด้อเจ้าอายที่จากไป มื้อนี้เจ้ายิ้ม
ดูท่าเต้นนะครับนึกถึงไอ้นางลายนาเฮ้ย
สดใส ต่อไปเป็นวันอายเศร้า
พร้อมเพรียงกันมากนะครับสวยงาม
ยอมอายยอมเพื่อน้องคนนี้ แต่งกับเศรษฐี ผู้ดีมีคนสรรเสริญ อยู่กินกับเขา เด้อเจ้าอาย
ลุงไหวสมบอกว่าเห็นเต้นอย่างนี้มอบหมายนางลายดาว
ไอ้จน คนบ่มีเงิน เสินเจ้าสา ผู้มา อายขอไว้พร ให้น้องนั้นมีความสุข อายคนถูก บ่หันสิหักเจ้าไว้ ส่งแดนมาให้เขา เด้อเจ้า ไอ้สิจากไป มือนี้เจ้ายิ้มสดใส มือต่อไปเป็นวันไอ้เจ้า
เสียงพิณผู้ใดมวนแท้ดีดมาแวะน้องก่อนนะ น้ำเย็นๆน้องสิเตรียมใบทา น้ำเย็นๆน้องสิเตรียมใบทา มาอ้ายมามาดีดพิณให้น้องฟัง มาอ้ายมามาดีดพิณให้น้องฟัง ตรงเสียงพิณผู้บ่าวคงทงและตัวที่ตรงเสียงพิณ มวนหลายได้อายเสียงพิณน้องได้ยินและเสียงพิณตัวที่ตรงเสียงพิณละผู้บ่าวคุ้มทงเสียงพิณละผู้บ่าวคุ้มทง ตีตรงละตัวที่ตรงเสียงพิณ ตีตรงละตัวที่ตรงเสียงเลียง ต้องอายขึ้นสามสายตัวตีตรง ดีตรง ดีตรงแต่ลงอาบน้ำยามมาเช้าส่งเย็น ขึ้นมาเต้นฟ้อนใส่เสียงพิณได้พิณสามสายมามวนหลายแท่นอนนี่มามวนหลายแท่นอนนี่ ตีตรงเสียงพิณตีตรง ตีตรงเสียงพิณตีตรงผู้บ่าวคุ้มทงตีตรงเสียงพิณผู้บ่าวคุ้มทงและตีตรงเสียงพิณ ตีตรงเสียงพินตีตรง ตีตรงเสียงพินตีตรงผู้บ่าวตรงตีตรงเสียงพินผู้บ่าวตรงและตีตรงเสียง มวนลายได้อายเสียงพินน้องได้ยินและเสียงพินตีตรง เสียงพินและผู้บ่าวคุมทง เสียงพินและผู้บ่าวคุมทง ตีตรงและตีตรงเสียงพิน ตีตรงและตีตรงเสียงเอียงพิน ต้องต้องอายพินสามสายตัวตีตรงต้องต้องอายพินสามสายตัวตีตรง ดีตรง ดีตรงสาวลงอาบน้ำยามเมื่อเช้าสุเย็นถึงมาแบ่งฟอนใส่เสียงพินพินเด็กพินสามสายมามวนลายแค่นอนนี่มามวนลายแค่นอน ตีตรงเสียงพินตีตรง ตีตรงเสียงพินตีตรงผู้บ่าวคุ้มทงตีตรงเสียงพินผู้บ่าวคุ้มทงและตีตรงเสียงพิน แผ่นดิน อันแสนฮักแพงของประสาลาวผู้อาหารยังมีสาวสวยงามเหลือเกินเสินแม่เสินอายทหารพนักงานทั่วหน้า เสินมาแวยามสาวเสียงกวางมาแวเบิงจากมือจากวัน เมื่อหดยามเข้าในนาเขียวงามมุมภู ป่ามันต้นให้สาลีเขียวอุ่นทั่วโนน ไป กะยกว่าสาวบ้านเฮาจังแม่นเก่งแท้นา เฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียงก็เก่ง สาวเสียงขวางจิตใจปลอดใส ดังน้ำยวนความเล่นไหลเย็น อยู่กองห่มแปรลมพัดวีวอนหน้า อ่อนซ้อนแม่สาวกองล้อนแห่งกองห้อยสิบสองมิลีแปดรวมฝึกแอบวิชาทหารเพื่อต้านทานทัพเจ้านากา เมริกา โอ้ สาวเสียงควงสาวบ้านเฮา สมซื่อเป็นหญิงหนุ่มลาวกีฬาอาถรรพ์สมเป็นลูกหลานของประชาชน เหมือนนกแอ่นบินเจออยู่เมืองลาวหน้า แพ้แม่สาวเสียงควางหน้าสวยๆตาดำดำคอกลมคิงบาง บ่าไอปืนยิ้มแย้มแจ่มใส ความก้าวไป ตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ
ถ่ายรูปเมียเยอะๆหน่อยสิ โน่นน่ะโน่นน่ะ แฟนไม่ยิ้มเลยรู้ไหม
สาวบ้านเฮา สมชื่อเป็นหญิงหนุ่มลาวกีฬาอาถรรพ์สมเป็นลูกหลานของประชาชน เหมือนนกแอ่นบินเจออยู่เมืองลาวหน้า แท้แม่สาวเสียงควางหน้าสวยๆตาดำดำคอกลมเคียงบาง บ่าให้ปืนยิ้มแย้มแจ่มใส ความก้าวไป ตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ พร้อมเพรียงสวยงามมากเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการแสดงการออกกำลังกายการเต้นบาสโลบนะครับ เป็นการแสดงใน อของแม่บ้านนะครับ ในโซนเขตรับผิดชอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงหลวงนะครับ รวมกัน สี่หมู่บ้านนะก็มีหมู่สองบ้านปากอิง หมู่สี่บ้านทุ่งซาง หมู่แปดบ้านดงหลวง และ และหมู่สิบหก บ้านปากอิงล่างนะครับ อ่าแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลศรีดอนชัยนะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ฝึกสอนโดยนายวิจิตรศรีมานะครับควบคุมดูแลโดยนางบัวลอยยะแก้วประธานกลุ่มและนายนิรุตจันคำเพียรนะครับตอนนี้เขาเชิญตัวแทนนะครับ ทั้งสี่หมู่บ้านนะฮะ รับ เงินสนับสนุนนะครับจากท่านนายกเขาเรียนเชิญเลยครับตอนนี้เลยนะครับ สี่หมู่บ้านเรียนเชิญเลยนะครับโอ้ สวยงามมากจริงๆนะครับถ้าผมเป็นแม่บ้านที่มาแสดงผมจะภูมิใจมากเลยนะครับที่ทำให้
ถ้าหากว่าเราไม่ได้ให้โอกาสเด็กๆก็คงไม่ได้แสดงออกนะครับถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดี นะสนับสนุนงบประมาณ ไม่มี ผู้นำชุมชนนะครับมีส่วนร่วมการแข่งขันกีฬาในตำบลศรีดอนชัยของเราก็เกิดขึ้นไม่ได้ ในเมื่อเกิดขึ้นไม่ได้เด็กๆก็ขาดโอกาสเพราะฉะนั้นนะครับการจัดการแข่งขันกีฬาในตำบลศรีดอนชัยของเรานั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับที่เราให้โอกาสกับคนในตำบลศรีดอนชัย นะครับของเราได้แสดงออกซึ่งความสามารถด้านกีฬา